แล้วไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้ให้เธอทดแทนใครหัวใจที่แตกสลายแต่วันนี้มันเหมือนใหม่เธอไม่เหมือนใคร
ครับ
เธอไม่เหมือนใครหัวใจที่เป็นมือสองที่ยังจะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม็คคันเร่งจมนะครับวันนี้ โอ้ย เอื้อหลุม อ่ะเดี๋ยว ไปหาผู้ใดมาเบิ่งนะครับโอ้ผู้สาวมาหาเดี๋ยวมื้อนี้ สาวทางปราสาทนะครับมาหาเออนะครับผมอ่ะ เราไปเบิ่งกันครับ เอ้ย ผู้ใดอะคือหลายแท้เออผมเออครับ สุดยอดนะครับผม ชิวนะครับชิวชิว เออผู้ใดเนี่ย เอา ถึงที่เลยวันนี้นะครับผมมาถึงที่นะครับเออเขาเห็นยังกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูกัน ไม่ใช่ไอ้
ฮะ
มานี่โดยเฉพาะเลย
บ่ได้ตั้งใจมานี่
เออไม่ได้ตั้งใจเลย
บ่ได้ตั้งใจมาใส่เลยตั้งใจไปเบิ่งงาน
โอ้ โง่เหมือนลังจี
ทางนี้เขาบอกว่า สาวนุ่นเขาเข้าไปเขาบอกว่า ฮัลโหลค่ะใช่เสียตีหรือเปล่าคะ
ดู
ช่องตีเล็กสายมันหรือเปล่าคะพอดีมีรถแมคโครจมอยู่ที่ประโคนชัย
อืม
ก็เลยจวดได้ป่ะนี่ ว้าวยางหักได้ป่ะ
โอ้นะครับ
นี่ยังเหรอเนาะบัดนี้ครับ
ทำไมวันนี้มาหาสาวเหรอฮะ
ชิวครับชิว
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
ไม่มี
มามามาหงมาหง
คิดฮอดสาวสิ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ็งไม่ต้องอายหรอก
สวัสดีครับเจสวัสดีครับโอ้ครับผม โอ้คนหลาย
มาเจอผู้บ่าวมา
ครับ
วันนี้พี่มาคนเดียวนะ
เออ
ครับ
วันนี้พี่มาคนเดียว
อายวะ ลงมาโว้ยบ่าวนี่นะหน้านี่
เดี๋ยวจะลงไปอยู่ นะครับผมสนามนะ เนี่ยก็อย่างนี้ไงนี่ครับผม อาการหนักกันทุกคนนะครับผมต้องรับยานะครับสวัสดีครับผมก็นี่แหละครับ โอ้รถ
อยู่เสืออยู่เสือ
รองเท้า
โอ้ยกเมื่อคืน
เป็นอย่าง
ผมรู้แล้วที่มา
ทำไม
โอ้แม่ เล่นมุกไหม ครับผมครับโอ้นะครับ ครับก็สาวนนท์ก็มานะครับ ครับ โอ้รถสวยนะครับรถสวย ครับ
เดี๋ยว
ก็ได้กลับนะครับ
ผู้บ่าวค่อยถามก่อนว่าเจอผู้บ่าวรู้สึกยังไง
สนมนะ อาการหนัก ก็
เอาคู่กันเอาคู่กันหน่อยเฮ้ย
ประมาณนี้นะครับก็เข้ามา
เอาไปยืนยืน เอ้ยไปยืนคู่กันหน่อยดิ
โอ้อ่ะเดี๋ยวยืนให้
เฮ้ยมึงจะอายทำไมโต
นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวมาหน่อยวะ เอ็ง
เอานี่เอากล้องเอากล้องไหม
หนึ่งหนึ่ง
คือถ่ายบัตรประชาชนแต่โอ้ยอย่าทำเหมือนถ่ายบัตรประชาชนแหม
ไอ้นุ่นมันอยากอยู่ใกล้แม็กอะแต่มันมันทำเป็นท่าแบบเอียงไปใส่น่ะ
เอาดีๆหน่อยเอาดีๆหน่อยแม็ก
เออด้วยแม็กยืนตรงแต่ว่าไอ้นุ่นน่ะเอียงใส่อะ
โอ้ตายแล้วลูกเขา
ดูอะดูไอ้แม็กมันยืนอะ
แล้วจะกลับบ้านแล้ว
เอาแบบยืนอยู่สวนหย่อมอย่างนี้
โอ้
เออ
ยืนเป็นศาลพระภูมิเว้ย
เอาเคารพธงชาติไม่เอานะ
ตกลงยังไงเนี่ย
อะไรจะกลับบ้านแล้วจริงๆกลับจริงๆ
อ๋อ
เอาไปรถได้แล้ว
อันนี้จะกลับไอ้โน้นกำลังมา
มาแต่ใส่นี่
มาแต่เห็นรถ
ไปหาต่อ
เจมาแต่บ้านมาดิ
ไม่งั้นซื้อข้าว
อืม
ตกลงร้อยเอ็ด
โอ้
บ่าวเม็กนี่
ครับ
ตกลงร้อยเอ็ดหรือว่าบ่าวเม็กเนี่ย
สนครุน เหนื่อยเนี่ยแต่ละคนนะครับผมนะครับ
บ่าวสนามบินที่หลังบ่าวสนาม
อ่า สุวรรณภูมินะครับผม
อ๋อ บักพูดอยู่สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
อ๋อ
อืม
มาสุวรรณภูมิ
สวรรณคต
ครับก็ทำอูท่อสวยสวยสวย
จ้าบ๊ายบาย
ไปอีหลีบนนี่
ไปอีลีบอลนี่
ทุกอย่างที่ทำมานี่ก็คือเพื่อความบันเทิงนะครับ
ใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช้จักรยาน
โปรดใช้วิจารณญาณแล้ว
ใช้จักรยานในการรับชม
เออโอเคจำแล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่นุ่น
อีหยังสวัสดีครับพี่นุ่น
นะครับ
เข้ามาไป
ครับก็ประมาณนี้
เข้ามา
บายบายนะครับโอเคโอเค
ตรงไปด้วย
โอเคครับ
เดินทางปลอดภัยจ้า
คือว่าบอกบอกว่าบอกน้องเดินทางปลอดภัยที่โอเคโอเคคนมาเออโอเคโอเคจังไหน
อย่าแวะใส่เลยนี่
ยังไงใส่
อย่าแวะใส่อย่าแวะใส่
อายุบ้านนั่นล่ะ
ใจเดียวไหมนี่ ใจเดียวไหม
สนครุน
ใจเดียว
มีการไป
บอกเขาว่าให้เดินทางปลอดภัยเป็นภาษาเขมร
บอกว่าเป็นครับ ต้องเพียวล่ะ ซับนี่ต้องเพียวนะครับ ก็
มีอะไรไหม
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยครับผม
มีมาใหม่นะบ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันนะ
อย่าขับรถเร็วเด้อ
จ้า
ไงไอ้อย่างงี้ไง
เร็วเด้อ ไปถึงบ้านอย่าลืมโทรหาเขานะ
บัว
ใช่ไหมแม็ก
สนครุนยอมเลยอ่าก็ประมาณนี้นะครับนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
โอเคผมก็จะไปเหมือนกันละ
จะใช้อีก
ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ
ครับผม อาจจะกลับเลยบ่
แมนเขาบุรีรัมย์ไปเอาปลายทอ
อ๋อ
สั่งไปทอนัดเขาไว้หาโมง
อืม
หัวแล้วไปบุ
ครับ
อันนี้มันจะม่วงหรอเป็นไง
โอ้
ทุ่มหนึ่งแล้ว
ครับ
มันจะเอาปิดร้านแล้ว
บ่น่าปิดนะครับ โอ้รถงามนะครับ สวยสวยสวยทุกคัน
ว่าจะไปสื่อปลานะหมองเขาว่านแหืนี่ครับ
อ ม มอง ไอเนี่ยเขาขวามือนะ
แม่น คือสิบ่ทันหรอกว่าคือจังได
โอ้เขาเขาว่านดึกคือกันเด้
เจ้
ครับเขาว่านดึกกัน
เออไปแวะนั่นอยู่ดอก จะไปใช้ต่อป่ะนี่
ประมาณนี้ ก็ต้องไปใส่หินแหละครับ
ใส่หินอยู่ใส่บุรีรัมย์
บ่ครับไปลงโม่เขาข้านครับ
เขาข้าง
แมน
เขาพูดเขาพฤหัสนี่บ่
<laughs> บ่มีครับบ่มีนะครับผมโอ้ยนะครับพี่ตีโอ้เดี๋ยวสิวางๆสิไปเล่นน้ำ
โอ้บัดไดนี่เด้อครับพี่น้อง
โอ้ย
ฉายาแม็กเขาเรียกจมเด้อนี่ยกมาคืนนี้เลยนี่โอ้
เรื่องว่าเห็น รองเท้าเจโบด้วยนี่ รองเท้าเจโบด้วยนี่
นี่แหละผมโหแล้วว่าแม็กเขาเรียกจมเนี่ยมาจากไหน
เนี่ย จมนะครับผม
นี่แหละมาจากข้าวหนักครับ
ครับผมนั่นแหละ เท้าหนักนะครับผมอ่าเหยียบฟรีออกปวดๆเลย <laughs> หมุนเบิร์ดนี่ครับผมนะครับอ่ะยังไงก็
มีคนอยู่ในรถ
ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ
โอ้
คิวพี่ตีแล้ว
พร้อมวันไหนเดินทางหา
เนี่ย เรื่องความสวยความงามของผู้หญิงค่ะ
อืม นะครับก็
ไม่ใช่เตรียมบุญต้องสั่งยา ยาคือ
อย่าพูดเซ็กให้ผัว
สนอคลูน
ยาปลุกเสกอะ
แต่ภาษาข่อยก็คึกแล้วเจ๊จ๋า
เจ๊จะบอกเจ๊จ๋าบดขึ้น
คือหาอย่าง
นี่ครับ
บดขึ้นโทรศัพท์บ่แมงได้ลูกไปเปิดไฟเงี้ยว
ฮะ
โอ้เจ๊ก็บอกไปเนาะ
เอา
บอกไปแต่หัวแท้
มือละสิบเทียอีหลี
แน่
กระเทียมนี่ข่อย
ตัวสิสอดแจ้ง
กระเทียมข่อย
เงี้ยวมันเป็นเบาหวานบ่
เบิด โล
รถกระเทียมแลนไก่สมือคอยซื้อให้กิน
นั่นดิ มันเป็นเบาหวานเหรอเงี้ยว
กินมือละสิบยี่สิบเทียเปิดไฟไปเงี้ยวแล้วก็มานอน ไม่ได้เรื่องเลยกระเทียมเบิดบ่มีผล
บ่มีผลเลย
นอน วันจะนอนไกลปั๊บ เอาแล้วกินอีกแล้วน้ำกินอีกแล้วน้ำ
นั่งเลยค่ะ
โอ้เหนื่อยนะครับพี่ตีก็สุดยอดครับผมนะครับผม
เสียมันเดินตัว
ตัว
ตัว คอยคอยจะดังของไว้ที่เราก่อนเดี๋ยวให้มูโลกเทมูเจ้า
ว่าได้ตัว
เออ
เบิ้ง
โอ้ยเนาะก็บอกไปเนาะ
เออนั่นแหละเออ
เราจะมือนิดหน่อยนะแต่ว่าสว่าง
ไล่สดไว้ ไล่สดไว้เด้อ